สวัสดีหล่อๆทุกคน วันนี้ลุงจะมาสุ่มของกันนะ โฮโฮ เป็นของอะไรนะหรือ
เป็นของที่ วัยรุ่นต้องใช้ยังไงล่ะ <laughs> ตรงทำไมมีหลายเสียงเนี่ยวันนี้มาพบกับพุทธอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาสุ่มของกันนะคะซึ่งของที่สุ่มวันนี้ก็จะเป็นของไข่อีสเตอร์ซัมเมอร์สีส้มนะคะ ก็เป็นไข่ที่เอามาใหม่เนาะที่เขาอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนี้เลยนะคะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดู นี่ไงทุกคนล่าสุดเลยไข่อีสเตอร์สีส้ม
สวัสดีเคโลโล
เป็นอะไร <laughs> นี่คือเคโลโลค่ะทุกคน เคโลโลอาริโยนาเคดาราโรอันนั้นเป็นแฮมทาโร่อะ แล้วก็หอย หอยโง่โง่
สวัสดี ฉันพร้อมให้แกจะสุ่มให้ได้แล้ว แกอย่าหวังเธอชุด แกจงเอาหอยไปซะ
รองเท้านะคะรองเท้าซัมเมอร์สีส้ม ชุด นี่ไงชุดที่เราหวังตลอดกาลก็จะเป็นชุดออกแบบ เลมอน เลมอนหน่อย ดูเอฟเฟกต์สิคะ เอฟเฟกต์ลูกมะนาว <laughs> แล้วทรงผม หวังว่าฉันจะไม่ได้หอยโง่ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ที่ ออนไลน์นะคะ ไข่ออนไลน์ ซึ่งมันนานมากๆแล้วล่ะ มันก็จะให้สุ่ม พวกไข่อะไรอย่างเงี้ย โอเค เรามาสุ่มกันเถอะ เจ้าหอยโง่ๆออกไป เขาไม่อยากได้ ฉันอยากได้ชุดอะ อ่ะ เอา8ก่อนละกัน เอา9ละ 9 9หน้า 9หน้า โอ้โห ได้9ไม่ออกให้ เอาเลขอะไรดี เลขที่ออก เลข เอาเคโลโลก็ได้ ห่วงยางเคโลโล เลขที่ออก รองเท้า ไอหมาน้อย ไอเจ้าบ้า อ่ะ เอาหอยโง่ๆก็ได้ หอยโง่ๆ รองเท้า ลุงจะช็อกตายแล้วเอาทุกคน ทำไมเอาแต่รองเท้ามาให้ลุงเหรอ แต่เรายังมีหวังค่ะ คือแพ็คๆเลือกกล่องรางวัล ซึ่งมาแต่หาเหวไหนก็ไม่รู้ เอานี่ละกัน อันนี้คูปองเยอะสุดเลย ไปดูมาเป็นพันเลย อย่างอื่นก็เป็นร้อย เอาให้มันคุ้มๆหน่อย ไปเลย กล่อง อะไรก็ไม่รู้ กางเกงสีขาว ขอเถอะ รองเท้าอีกแล้ว เปิดขายรองเท้าได้เลย หวังว่าเธอจะไม่เอารองเท้ามาให้อีกนะ กับไข่บ้าๆนี่ ไข่อีสเตอร์ จัดไปค่ะ โอ้โห ชอบใจ ได้อะไร รองเท้าเลย เฮ้ย
มาทำเป๊ะอะไรเนี่ย
รองเท้าอะไรเนี่ย รองเท้าเขียวมะนาว เขียวมะนาว เอาเทามะนาวเถอะ จำไม่ได้ละว่าได้อะไรบ้าง ที่แน่ๆคือได้แต่รองเท้า รองเท้า รองเท้า ย่อยไป ไปเถอะ เป็นลงนรกซะ ไอ้รองเท้าบ้า เอาตัวเดียวพอ โอ้ย หมดกัน 25 ฟองที่เราซื้อมา ได้แต่รองเท้าอะ เรามาหาสุ่มอันนี้เล่นๆดีไหม ไดนามิก ไปไล่ โว้ หน้านี่นา สุ่มไป เพื่อจะได้ชุด วู้ฮู้ฮู้ฮู้ อันนี้ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าดีใจอะไรนะ คืออันนี้มันได้แล้ว แล้วก็เอามาให้รอบสอง สาวน้อยรองเท้าแดง กับหน้ากวนตีนของเขา หน้าโคตรหาเรื่องอะ แต่กับคำแห้งเลย โอเคค่ะ สำหรับการสุ่มครั้งนี้ก็ เรียกว่าไม่เกลือแล้วกันนะ ก็ได้รองเท้าอะนะ เรียกได้ว่าไปเปิดร้านขายรองเท้าได้เลยนะ แต่ย่อยไปเรียบร้อยแล้ว เอามันไปลงนรกละ เกลียดมันไอ้รองเท้าบ้านี่ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าได้จ้ะ บ๊ายบาย